งค์ตอนนี้ผลงานอะไรบ้าง
ตอนนี้มีละครครับผมพยัคฆ์อรุณนะครับฉายทางช่องสามนะครับผมแล้วก็มีภาพยนตร์ไว้เป้งสองนะครับผมแล้วก็เร็วๆนี้เป็นเดือนมกรานะครับผมเป็นคอนเสิร์ตของมิลลิที่สิงคโปร์แล้วก็อังกฤษครับผม
แบงค์คิดไหมว่าเดินมาถึงจุดนี้ได้ยังไง
ไม่เคยคิดเลยครับน้องแบงก์ก็ยังเป็นเด็กขายพวงมาลัยคนเดิมแต่อยากสร้างรอยยิ้มสร้างความสุขให้กับทุกคนต่อไปครับผม
เห็นบอกว่าซื้อบ้านให้ยายสิบสองล้านแล้ว
ใช่ครับผม
ภูมิใจไหม
มันยายร้องไห้เลยครับน้องแบงค์ภูมิใจมากเพราะว่าตัวเองเดินตามความฝันให้สำเร็จได้ครับผม
แล้วให้กำลังใจคนที่ท้อตอนนี้หน่อยคนที่ท้ออยู่ให้กำลังใจหน่อย
ก็น้องแบงค์บอกเลยนะคะว่า ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับไม่ว่าทุกคนจะท้อจะเหนื่อยแค่ไหนนะครับผมตราบใดที่เรายังมีลมหายใจนะครับวันพรุ่งนี้ก็ยังเป็นวันของเราครับผมขอเป็นกำลังใจให้ทุกชีวิตเลยนะครับ
อ่าฝากผลงานอีกรอบนึง
อ่านะครับผมมีพยัคฆ์อรุณนะครับฉายทางช่องสามนะครับผมแล้วก็มีละครช่องเจ็ดนะครับผมเป็นนักแสดงอิสระครับก็มี อาขวางทางปืนนะครับผมแล้วก็เร็วๆนี้เป็นหนังของพี่พจน์อานนท์นะครับผมกำลังถ่ายทำอยู่ไว้เป้งสองครับ
โอ้ยแล้วทีนี้บอกว่าโกอินเตอร์แล้วเหรอ
กำลังจะโกอินเตอร์ครับผมก็คือทางมิลิหรือผู้จัดนะครับผมของค่ายมิลิมิวสิกนะครับก็จะให้น้องแบงค์ขึ้นไปโชว์แรปบนเวทีระดับโลกที่สิงคโปร์แล้วก็อังกฤษครับ
ว้า วเอ๊ะไปร่วมงานกับน้องบิลลี่เป็นยังไงบ้างความรู้สึก
I so happy อยากอยากจะขอบคุณทุกคนนะครับถ้าไม่มีทุกคนไม่มีน้องแบงค์เลสเตอร์ในวันนี้ครับผม
ว้าว อ่าเอาฝากติดตามผลงานเราหน่อย
ฝากติดตามด้วยนะครับแบงค์เลเตอร์นะครับภาษาไทย Facebook นะครับแล้วก็ ไอ จี แบงค์เลเตอร์นะครับเร็วๆนี้นะครับน้องแบงค์ขอเป็นตัวแทนของทุกคนนะครับขึ้นไปโชว์ความสามารถพิเศษบนเวทีระดับโลกนะครับผมโดยเฉพาะพี่จาพนมวันนี้น้องแบงค์ได้เจอแล้วนะครับได้เจอตัวจริงเสียงจริงพี่เขาเป็นกำลังใจแล้วเขาก็จะคอยติดตามและเป็นกำลังใจให้น้องแบงค์ครับผม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ